สวัสดีเจ้า เมนูไทบ้านวันนี้แม่จะยำเต่ากั๋นนะเจ้า วัตถุดิบหลักของเฮาก็จะมีปลาทูเข่งนะเจ้า ตะไคร้นะเจ้า บะเขือคืนนะเจ้า หรือว่าบะเขือแจ้เนาะ แล้วก็มีถั่วเน่าแคบนะเจ้า หอมแดงนะเจ้า พริกหนุ่ม พริกขี้หนูสวนนะเจ้า แล้วก็มีเต่าเนาะ หรือว่าสาหร่ายน้ำจืดนะเจ้า อ่า ไปดูแม่ทำกับข้าวกับปลากันเนาะ ในส่วนของถั่วเน่าแคบเนี่ยก็เอามาปิ้งมาย่างแหก่อนนะเจ้า ให้มันสุกเนาะ จะย่างบนเตาถ่านก็ได้ จะย่างบนเตาแก๊สก็ได้นะเจ้า ใจ๊ได้เหมือนกั๋นนะเจ้า ปลาทูก็เช่นกั๋นนะเจ้า ปลาทูนี่นึ่งสุกเรียบร้อยแล้วเนาะ เอามาย่างมาจี่มันหอมๆนะเจ้า อย่างที่อันบอกนะเจ้า ถ้าย่างบนเตาถ่านมันจะหอมแหมน้อยนึ่งนะเจ้า อ่า ถ้าได้ที่เรียบร้อย เฮาก็แกะเอาแต่เนื้อก้างทิ้งไปนะเจ้า เนื้อปลาทูพร้อมนะเจ้า ถั่วเน่าพร้อมไปโขลกกั๋นนะเจ้า อันนี้เฮาจะทำเป๋นน้ำปรุงเนาะ อ่า ใส่กระเทียมลงไปแหมน้อยนึ่งนะเจ้า ถั่วเน่าแคบจี่ย่างอ่ะ หักใส่ครกลงไปนะเจ้า ตามด้วยเนื้อปลาทูนะเจ้า อ่า คราวนี้ก็มาโขลกถั่วเน่าโขลกปลาทูหื้อละเอียดนะเจ้า ก็เดี๋ยวเฮาก็จะปรุงรสไปเลยตวยกั๋นเลยเนาะ อ่า ชูรสเล็กน้อย รสดีนิดหน่อยนะเจ้า เพิ่มรสเพิ่มชาตินะเจ้า อ่า ตามด้วยกะปิเนาะ อ่า คราวนี้ก็มาโขลกทุกอย่างให้ละเอียดนะเจ้า อ่า เสร็จเรียบร้อยก็ย้ายไปหน้าเตานะเจ้า ตั้งกระทะใส่น้ำแล้วก็รอน้ำฮ้อนน้ำเดือด แล้วก็ใส่เนื้อปลาทูตี้เฮาโขลกตะกี้ลงไปนะเจ้า ถ้าน้ำบ่ฮ้อนบ่เดือดมันจะคาวนะเจ้า น้ำปรุงยำเต่านี่ก็ใจ๊ได้ทั้งปลาช่อนนะเจ้า ปูนา ปลากระป๋องนะเจ้า ได้หมดเนาะ ตั้งทิ้งไว้เดือดบะลัดบะลัดอยู่หั้นนะเจ้า เดือดสักกำก็ตักใส่ถ้วยใส่ชามพักหื้อเย็นนะเจ้า ระหว่างรอน้ำปรุงเย็นก็มาหั่นมาซอยเครื่องเนาะ อันนี้เป๋นบะเขือคืนหรือบะเขือแจ้นะเจ้า วันนี้ใส่บ่นักนะเจ้า อันเก็บบะเขือแจ้เมืองมา แม่ใส่บอกว่าใส่เยอะเกินไปมันจะหืนนะเจ้า อ่า พริกขี้หนูสวน พริกหนุ่มนะเจ้า มาหั่นมาซอยนะเจ้า อ่า หั่นเรียบร้อยก็ตามด้วยหอมแดงนะเจ้า เครื่องบ่เยอะในยำเต่านะเจ้า แต่ละบ้านแต่ละจองทำบ่เหมือนกั๋นเนาะ ตะไคร้นะเจ้า มาหั่นมาซอยฝอยๆเลยเนาะ หั่นซอยเสร็จเรียบร้อย เฮาก็จะเทรวมกั๋นไปเลยนะเจ้า ในส่วนของเต่านี่เฮาก็มาดูขี้เยื่อขี้ยางหื้อก่อนนะเจ้า เผื่อกิ่งไม้เศษไม้มันติดนะเจ้า แล้วเฮาก็ไปล้างน้ำสะอาดสักสองสามน้ำนะเจ้า ปั้นหื้อหมาดก็เดี๋ยวเฮาก็จะเอามาลาบนะเจ้า อ่า บางบ้านเปิ้นก็ฮ้องว่าลาบเต่า บางบ้านเปิ้นก็ฮ้องว่าต๋ำเต่านะเจ้า บางบ้านก็ฮ้องว่ายำเต่าเนาะ บ้านอันฮ้องว่ายำเต่านะเจ้า ตี้เปิ้นฮ้องว่าลาบเต่า เพราะว่าต้องเอาเต่ามาลาบมาสับหื้อมันละเอียดนะเจ้า เปิ้นก็เลยฮ้องว่าลาบเต่ากั๋นนะเจ้า อ่า เดี๋ยวลาบเต่าเสร็จเรียบร้อย เฮาก็จะไปปรุงกั๋นนะเจ้า ในส่วนของน้ำปรุงนี่ก็เย็นแล้วนะเจ้า อ่ะ ข้นโอโลเลยนะเจ้า อ่า เครื่องที่เราหั่นเราซอยตะกี้เทใส่ลงไปนะเจ้า ก็จะมี อ่า หอมแดงนะเจ้า บะเขือคืน ตะไคร้นะเจ้า พริกขี้หนู พริกหนุ่มนะเจ้า ขาดบะแขว้งขมนะเจ้า มันบ่มีก็บ่ต้องใส่นะเจ้า อ่า มีอะหยังก็ใส่อันนั้นนะ เท่าที่มีนะเจ้า อ่า วัตถุดิบของเฮา เตานะเจ้า หรือว่าสาหร่ายน้ำจืดนะเจ้า วันนี้แม่ลาบเป็นเตาสดนะเจ้า บ่ได้ลวกนะเจ้า ที่บ้านกินเตาสดนะเจ้า แต่ละบ้านก็กินบ่เหมือนกันนะเจ้า อ่า แม่กินแบบนี้ อันก็กินแบบนี้แหละเจ้า อ่า คราวนี้ก็มาชิมรสชิมชาติกันนะเจ้า จางหยังก็เพิ่มเติมใส่ลงไปนะเจ้า อ่า ถ้าว่าจางหยังแล้วก็เดี๋ยวเราก็ตักใส่ถ้วยใส่ชามได้เลยเนาะ เมนูตามฤดูกาลนะเจ้า เมนูไทบ้านนะเจ้า ยำเตานะเจ้า ใส่ปลาทูเค็งเนาะ